สวัสดีครับ มาใหม่ราคาใหม่นะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะครับ ตัว ล้อแม็กสีเทาน้ำเงินนะครับ วันนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นเดือนตุลานะครับสำหรับราคาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ รวมจดทะเบียนนะครับ ตอนนี้ก็ราคาปรับลงนะครับผมนะขายถูกมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจนะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ วันนี้ลงให้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ 20 นะฮะเดือนตุลา 2566 นะครับ วันนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับว่า ตอนนี้ราคา Honda Wave 125 ตัว ล้อแม็กสีเทาน้ำเงินนะฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็มีเข้ามา 1 คันนะครับนี่ฮะสีเทานะครับ แล้วก็จะมีสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีที่ขายดีมากนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาก็จะเป็นราคาเงินสดรวมจดทะเบียนเลยนะครับผมนะ นี่ฮะ เนื้อสีนี่สวยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสีเทานะครับ สีเทาหมดเลยนะครับ แต่เนื้อสีตัวนี้จะเป็นสีเดียวที่เป็นสีด้านนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น สีเงานะครับ มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับ ก็จะมีสีเทาน้ำเงินนะครับ สีดำเทา สีแดงเทา แล้วก็สีขาวแดงนะครับ นี่ฮะสวยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามนะฮะหรือว่าจะโทรมาคุยก็ได้ครับผมนะฮะคุยมาสอบถามก็ได้มาปรึกษาก็ได้นะครับ ว่า กำลังจะออกรถนะฮะไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็มีตัว 125 มาแนะนำนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลัง ตัดสินใจนะครับ ที่จะซื้อรถสักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้ก็มีเวฟ125 สีเทาน้ำเงินนะฮะมาอัปเดตราคานะครับ ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ในส่วนของราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับเดือนตุลานะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 57,530 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ก็คือจ่ายรับรถรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 57,530 บาทนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆพี่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าทำไมราคาที่นี่ ขนาดนี้นะฮะเพราะว่าที่อื่นนะครับ บางทีก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับ บางทีก็อาจจะแพงกว่านี้นะฮะ ที่ลงก็เผื่อมีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆที่กำลังจะออกรถเวฟ125 ก็สามารถเอาราคาที่ผมลงนะลองไปสอบถามหรือว่าไปเทียบราคาในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่บางร้านนี่ขายไม่เท่ากันนะฮะ นี่ฮะแต่ว่าที่นี่ก็ที่ร้านฮอนด้านะฮะจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังฮะของเราขายอยู่ที่ 57,530 บาทรวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับเวฟ125 ตัวล้อแม็กนะฮะตัวสีเทาน้ำเงินตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กลาย5ก้านนะครับสีดำด้านนะยางนอกก็ใช้ของวีระเบอร์นะฮะ ขนาดยางนี่ 70/90 นะฮะขอบ 17 นิ้วนะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับนี่ฮะ บล็อกใหม่เลยนะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะแบตเตอรี่นี่รับประกันให้เหมือนกันนะครับรับประกันให้ 6 เดือนนะครับหรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินนี่จะเป็นสีเงานะฮะส่วนสีเทานี่จะเป็นด้านนะครับนี่ฮะ แล้วก็จะมีโลโก้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ตัวไมค์ก็จะเป็น ไมค์แบบดิจิตอลนะฮะแต่ว่าฝาครอบไมค์นี่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมนะส่วนตัวนี้จะเป็นสีเทาด้านนะฮะ สวยนะครับผมว่าสีนี้ขายดีแล้วก็สวยมากนะฮะเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆก็โทรมาสอบถามนะฮะว่ามีรถไหมนะฮะตอนนี้ก็คันนี้ก็ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามานะฮะได้เลยนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับในส่วนของเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่อยู่นอกพื้นที่ก็สามารถซื้อได้นะครับซื้อเงินสดเราขายได้อยู่นะครับแต่ถ้าเงินผ่อนนี่ ส่วนมากนะฮะสินเชื่อ ทำสัญญาไม่ค่อยผ่านนะจริงๆเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนแหละครับแต่ว่านอกพื้นที่นะฮะส่วนมากไฟแนนซ์ เขาไม่ทำสัญญาให้นะครับแต่ถ้าเงินสดก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะเงินผ่อนก็เหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถซื้อเงินผ่อนได้นะครับจ่าย100 เดียวออกรถได้เลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะเงินสดก็จ่าย 57,530 บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนนะครับยังไม่รวมประกันรถหายนะครับประกันรถหายก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆอยากทำก็ได้นะครับปีละ950 บาทนะฮะกันรถหายเราไม่ได้บังคับนะครับทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะฮะ นี่ฮะ ไฟท้ายตรงนี้ LED นะครับส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะฮะ ตัวนี้รถผลิตวันที่ 16 ตุลา 2566 นะฮะส่วนวันนี้วันที่ 20 นะฮะก็ผลิตได้ 4 วันนะฮะรถมาถึงร้านนะฮะวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสีนี้ก็สวยนะครับ เนี่ยสำหรับใครที่ชอบโทนแบบสีด้านๆอย่างเงี้ยฮะเนี่ยสีเทาออกด้านๆนะครับ ตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ โช้คหลังก็เป็นโช้คคู่นะครับเป็นโช้คสีเทานะครับ แล้วก็ยางหลังก็ใหญ่นะครับยางหลังนี่ใหญ่มากนะครับ 80/90 ขอบ 17 นิ้วยางนอกใช้ของวีระเบอร์นะเนี่ยขนาดยางนี่ใหญ่มากนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสายบรรทุกนะใช้ดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาตั้งนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆก็บอกนะครับว่าขาตั้งมันสั้นนะครับเนี่ย แต่ว่าถ้า เราอยากได้นะครับเราก็ไปซื้อที่มันยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ เนี่ยขาตั้ง มันสั้นนะครับ แต่ว่ามันก็สมส่วนกับตัวรถอยู่แล้วครับถ้ามันยาวมากนะครับมันก็เวลาเราตั้งมันจะทำให้รถมันตะแคงไปฝั่งโน้นนะทำให้รถเราล้มได้นะครับตัวนี้ก็พอดีนะครับ นี่ตัวนี้ก็ เป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์ก็เป็นเกียร์วนนะฮะ1 ถึง 4นี่อย่าไปข้างหน้าเลยนะครับผมนะฮะ ในส่วนของถังน้ำมันนะฮะนี่ฮะ ผมชอบถังรุ่นนี้ใหญ่มากนะครับจุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนี่เติมเต็มถังนี่สามารถขับได้ประมาณ300กว่าโลนะฮะเหมาะมากนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่วิ่งทางไกลนะครับเติมเต็มถังนี่ขับจนลืมนะครับผมนะ แล้วก็ราคาที่ติดมากับรถก็ตามนี้เลยนะครับ 56,500 นะครับ อันนี้คือราคาที่ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับ เพราะว่าของเราขายรวมทะเบียนพรบนะครับอยู่ที่ 57,530 บาทนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ จดเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ส่วนถังนี้ก็ใหญ่นะครับก็สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะฮะ นี่ฮะใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้3ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้5ปีนะครับหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับผมนะ ครั้งแรก 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ นี่ครับสวยเลยนะครับข้างหน้าสวยมากนะครับ ไฟหน้า LED นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจังแบบ ชุบโครเมียมใส่ตะกร้าไปก็สวยเลยนะครับตะกร้าหน้านี่เราไม่ได้แถมนะครับเพราะว่าราคานี่คือราคาโปรโมชั่นพิเศษแล้วนะครับตะกร้าหน้านี่ซื้อใส่นะครับ371 บาทใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าใส่ก็ จ่ายเพิ่มนะฮะ371 บาทนะครับส่วนกันลายก็171 บาทนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถสักคันนะครับไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับวันนี้ก็มี Wave 125นะครับตัวล้อแม็กสีเทาน้ำเงินมาแนะนำนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ